เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟอะไรเซิร์ฟอะไร
ดันไฟ
เกียร์สอง
เกียร์สองไฟสามไฟสาม เฮ้ยดูหลังด้วยนะ
ความคมจงบันเกิด
ดูหลังด้วยว่าหลังเขา
เซิร์ฟไหนเพื่อนเซิร์ฟไหน
เกียร์สอง
เซิร์ฟไหน
กูบอกว่าเคลียร์สอง
เคลียร์สอง
มึงเป็นเหี้ยแล้วหูอะมึงใช้หูบ้างดิ
อ๋อหู
ไฟเก็บตู้ป่ะ
ตี้หมดยังวะกูตี้หมดยัง
ไม่ตีผมมาที่ศูนย์
ทีโอ
หายไปแล้วอะอยู่ไหนเออ
ไม่ตีอ่ะ
เฮ้ยหน้ากูหน้ากู
มันอยู่ไหนอะ
โพสโพส
ผมวิ่งมานี่แล้วพี่บอกโค้ด
โอ้ยโพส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 
เต็มเลยโพสเต็มเลย
ดันมาโพสหน่อยดันมาโพสหน่อย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
สอยอยู่
ไอ้เฮ้ยกูโดน
ไอเจกาเจหัวควายเจหัวควายเจกาเจกาเจกา
ไปเหี้ย
โอแตก
โอ๊ตลงมาช่วยหน่อยดิ
เวลาหมดแล้วเวลาหมดแล้ว
เรื่องมึงไอ้โอ๊ตกลับบ้านไปนอนไป
ไอเจกาเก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 กาไอเจกาเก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 กา
มึงพูดไม่ชัด
เนี่ยเนี่ยมันมันขึ้นมันมันขึ้นตึกส้มเล็กขึ้นตึกส้มเล็ก
ไอเจกาไอเจกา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  ไอเจกาไอเจกาเจกาเจกา
ทีละคนสองคนเหี้ยแล้วไง
ไอเจกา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 
โอ้ย
เนี่ยดัน
เฮ้ย
เบาๆแล้วสองตัวมันขึ้นแล้ว
บ๊ายบายพ่อไปละ
เจอกูไอ้สัตว์
แทนสี่จีเร็ว
อยากเจอเหี้ยแคนสี่จีไอ้สัตว์
หนึ่งแล้วโหลแต่หนึ่งแล้ว
ๆเออข้างบน
ตึกอะบนตึกอะบนตึก เฮ้ยบนตึกอะช่วยยิงหน่อยดิขึ้นมาดิ บนหัวพวกมึงอะ
มีชั้นนี้มี แตก
มีใครมี มีใครยิงได้แบบแตกสองเซตไหม
มนตีแตกเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยให้มนตีเซตหนึ่งนะใครยิงได้อะ
เอาหายไปไหนหมดแล้ว
รู้เรื่องไหม
ตัวนึงหลังตัวนึงไหนอะ อยู่ไหน
ไหนอะ
นี่นี่นี่จังหวะ
เพื่อนเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
เกียร์สอง
แตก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 ผมได้ผมได้
ฮัลโหล
พัน
ใครยิงได้ให้มนตี
เฮ้ยพันแดงอะของเพื่อนพันแดงของเพื่อน พันแดงของเพื่อนเฮ้ย
รู้แล้วรู้แล้ว
แต่เอากัญชาเอาไป
เนี่ยเนี่ยเขาไล่เช็คคืนแล้วเนี่ยอะไร
พันแดงให้มนตรีไป
ใช่ไหม
เมื่อกี้นี้มีใครแตกบ้าง
ฮัลโหลพี่ครับตีหน่อยเคนเอาโจพี่ตีหน่อย
เมื่อกี้นี้มีใครแตกบ้าง
มีอยู่สองคนนะที่มา
ใครบ้างใครบ้างพี่เปรมแตกใช่ป่ะ
กับ
แตกใช้กัญชา
เออเอาเอาให้พี่เปรมไปเซต